สวัสดีนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะคะ มาตายังนั่งฟักไข่อยู่นะคะ ไม่มีไข่ให้ฟักแล้วนะลูก ออกมาเดินเล่นบ้างไหม หน้าเบาบวมแล้วนะคะ หลังจากโดนเป็ดจิกมา เราฉีดยาไปแล้วก็ ตัวนี้กำลังไข่ เราไปดูเยี่ยมลูกเป็ดกันนะคะ เยี่ยมเยียนลูกเป็ดกันนะคะ ไม่รู้เขาอยู่ไหนกันนี่ นั่งอยู่ตรงนั้นตัวนึงนะคะ เห็นไหม โดนกักบริเวณนะคะ เป็นการชั่วคราว ความเกเรนะคะ ทำให้โดนกักบริเวณ ตอนนี้กลายเป็นว่าในพื้นที่เรามีฟางนะคะ เอามากักบริเวณเป็ดนะคะ เขาข้ามมากัดไก่ ช่วงนี้เราถ่ายแต่ตัวเล็กๆ เจ้าตัวเล็กๆที่คลอดใหม่นะคะ ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเป็ดตัวใหญ่เลย ใบไม้ก็ร่วงตลอดนะคะ ไอริสเขาไม่ค่อยลงนะคะ นอนข้างล่าง เราไม่ค่อยได้มาถ่ายตอน ส่วนใหญ่จะถ่ายตอนเช้าๆนะ ตอนสายๆแบบนี้ไม่ได้มานะคะ ตอนใกล้ๆเที่ยงแบบนี้ค่ะ อากาศก็จะร้อนหน่อยนะคะ ข้างหลัง ข้างหลังก็จะมีแบบแดดส่องหน่อยนะคะ แต่ใต้ต้นมะม่วงตรงนี้ก็จะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่ม เป็ดก็จะได้พักตรงนี้ แล้วไม่ หรือไม่ก็ในบ้านเขา แล้วก็ นอนลอยน้ำนะคะ ช่วงเดียวแหละ เดี๋ยว เราต้องค่อยๆปล่อยเขานะ ถ้าเราว่างนะ เดี๋ยว ถ้าเราว่างเราจะปล่อยให้เขาออกมาเดินแถบหน้านี้นะคะ ไก่นี่ข้ามได้ตามสบายนะคะ ลูกมะม่วงก็ยังมีหลงเหลือ ร่วงอยู่นะคะ หลังจากที่เราจ้างเขามาตัด อ่า ตัดยอดดอกมะม่วงออกนะคะ นี่คือเขาโตแล้วก็ เหลืองเป็นไง เหลืองหายยังคะ ขาขาหายเจ็บยังคะ ถ้าคนมาเขาจะมา <laughs> มาเนี่ย ตัวนั้นก็น่ารักนะ จิกก้นตัวนั้น ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้มา นี่มาจะมาเก็บไข่ก็มาให้อาหารเช้าเย็นนะคะ ช่วงนี้เราอนุบาลลูกเป็ดอยู่นะคะ ลูกเป็ดสี่ตัว ไม่ไม่สี่ได้สาม เข้าใจผิดอยู่เรื่อยนะคะ เราได้ลูกเป็ดแค่สามตัวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องไป ไปขอ วัคซีนนะคะ รับวัคซีน มาหยอดให้เป็ดนะคะ เดี๋ยวถามเขาอีกทีนะคะว่าเป็ดต้องได้เจ็ดวันก่อนเปล่าถึงหยอดนะคะ หรือว่าหยอดได้เลย เพราะว่าเรามือใหม่นะคะ เราไม่เคยมีลูกเป็ดนะคะ เรา เราเคยซื้อลูกเป็ดชุดนี้นะคะ เมื่อห้าเดือนที่แล้วนะคะ ตอนนั้นเขาได้ห้าได้เจ็ดวันนะคะ เราซื้อมา แล้วเขาฟาร์มเขาหยอดให้เราแล้ว หยอดยามาแล้วนะคะ เราก็เหลือมาฉีดวัคซีนกาฬโรคกับ อาฮิวา ทีนี้ผ่านมาห้าเดือนนะคะ เขาก็โตใหญ่อย่างนี้เลย ทีนี้เราก็เอาไข่ของเขาเนี่ย ไปฝากแม่ไก่ฟักไว้สี่ฟองนะคะ แต่น้องออกมาแค่สามนะคะ อีกตัวหนึ่งไม่สามารถเจาะไข่ออกมาได้นะคะ ตายโคม ก็เราได้ลูกเป็ดอีกสามตัวนะคะ เราไม่ได้ทำอ่างเพิ่มนะ เดี๋ยวให้เล่นอ่างเดียวกันนี่แหละ แล้วก็มีอ่างสีเหลืองๆตรงนั้นหน่อยนึงนะคะ เป็นอ่างเล็กๆเตี้ยๆนะคะ เอาไว้ให้ลูกเป็ดเล่น สลับกันเล่น ไก่เขาจะอิสระนะคะ บินขึ้นบินลงได้อิสระ น่ารักไหมคะฮอลลี่ ฮอลลี่คะ โอ้โหหงอนแดงเลยนะ ไอฮอลลี่มันจะทำขนฟูตลอดนะ แต่ไม่ได้ป่วยนะคะ ตัวหนักมาก ชอบเล่นแดด ตอนนี้เราไม่มีไก่ป่วยแล้วนะคะ มีเอมม่า เอมม่าเขาก็ไม่ป่วยนะคะ แต่ว่าเขาแค่แกนแค่นั้นเอง เขาไม่เคยไข่แล้วก็ ตั้งแต่โตมาก็ไม่เคยไข่เลยนะคะ เพราะว่าป่วยมาตั้งแต่เด็ก กินข้าวก็กินน้อยกว่าคนอื่นนะคะ กินแบบ จุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บ <laughs> พอให้รู้ว่ากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สองสามวันแล้วก็หยอดวิตามินให้ที นี่สามวันแล้วยังไม่ได้ให้นะคะ เอมม่า ให้กินผักแทนนะคะ อัปเดตนิดหน่อยนะคะ วันนี้ มาให้ดูมาดูมาตาด้วยว่าหน้าเบาบวมหรือยัง เราฉีดยาวันแรกที่โดนเป็ดจิกนะคะ เราฉีดให้ เอ็กตร้าชัวให้ ศูนย์จุดสาม มิลนะคะ แล้วก็ วันถัดไปช่วงบ่ายๆ เราให้ ยาแก้อักเสบคนนะคะ ผสมน้ำ หนึ่งซีซี หนึ่งนั่นแหละ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งมิลลิลิตรนี่แหละ หนึ่งนิดๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ให้อีกเลยนะคะ เขาก็เบาบวมนะคะ แล้วก็กินข้าวอะไรได้ตามปกตินะ ก็คิดว่าจะไม่ให้แล้วค่ะ หายแล้วก็ไม่ค่อยอยากให้ยาเยอะเท่าไหร่ เนี่ย <laughs> เราไม่ได้เก็บ ถ้าเราไม่ได้เก็บฟางเก็บอะไรตรงนี้เขาจะคุยนะคะ แต่ก็ดีเหมือนกัน เอาไว้ให้เขาคุยนะคะ เอาไว้หน่อยนึงตลอด เราจะไว้นิดนึงตลอดนะคะ ฟาง เอาให้เขาคุยเล่น วันนี้ก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอดูนะคะ เผื่อว่าเราได้แผงกั้นมาแล้ว เราก็ อาจจะมีสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไป <laughs> ทำงานก่อน <laughs> เพราะว่า ต้องเดินมาดูเจ้าลูกเป็ดตลอดนะคะ อุณหภูมิเขาจะเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่า ยิ่งเที่ยงยิ่งอะไรเนี่ย มันยิ่งร้อนนะคะ เราก็ต้องมาเอาผ้าคลุมออกนะคะ ให้อุณหภูมิเขาลดลง ตามที่กำหนดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอัปเดตลูกเป็ดให้ดูจ้า